ภารกิจแรกที่จะนำเสนอกับคุณผู้ชมนะฮะเป็นเรื่องราวของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเดินทางไปถึงสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการพูดคุยกับเรื่องราวของนักธุรกิจต่างๆนะฮะระดับโลกและที่สำคัญพบกับท่านประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนท่านสีจิ้นผิงด้วย
ค่ะ อืมใช่ค่ะ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีค่ะได้เดินทางไปเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะก็ต้องบอกว่ามีความชื่นมื่นมากๆนะความสัมพันธ์ไทยจีน
ครับ
ซึ่งก็มีการสานสัมพันธ์ในทุกมิติค่ะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะ เข้าเยี่ยมคารวะนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในโอกาสเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ก็เป็นปีที่ครบรอบ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ไทยจีนด้วย ก็มีการยืนยันเลยนะคะว่าจะเดินหน้าสานต่อความร่วมมือ เพื่อส่งต่อความเจริญรุ่งเรืองไปยังคนรุ่นต่อไปค่ะ
โดยทั้งสองฝ่ายนะครับได้มีการหารือในประเด็นสำคัญเรื่องของความร่วมมือต่างๆยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือด้านเศรษฐกิจโครงการพัฒนารถไฟความเร็วสูงความปลอดภัยของประชาชนโดยไทยครับพร้อมที่จะร่วมมือกับจีนในการสกัดกั้นขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติปราบปรามกิจกรรมผิดกฎหมายและที่สำคัญครับทางจีนเองเนี่ยก็ได้มีการกล่าวชื่นชมประเทศไทยนะครับโดยมาตรการของไทยเนี่ยออกมาอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดที่มีการตัดน้ำตัดไฟตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีการงดส่งน้ำมันนะฮะบริเวณชายแดนไทยเมียนมาซึ่งสามารถที่จะตัดวงจรกิจกรรมที่เป็นอาชญากรรมได้เชื่อมั่นว่าจะมีส่วนช่วยในการยกระดับการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและผลประโยชน์ของประชาชนของทั้งสองประเทศได้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ต้องบอกว่ายังมีการเดินหน้าในเรื่องของการยกระดับความร่วมมือในระดับประชาชนด้วย อย่างเช่นก็จะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ ห้าสิบ ปีไทยจีนนะคะ รวมถึงจะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้วย ตอนนี้ต้องบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์บ้านเรามาแรงมากๆนะ ก็จะมีการสนับสนุนแลกเปลี่ยนซอฟต์พาวเวอร์ไทย ซอฟต์พาวเวอร์จีนนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วย รวมถึงจะมีการส่งเสริมแลกเปลี่ยนระหว่างคนรุ่นใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอนาคตของชาตินั่นเองที่สำคัญค่ะเรื่องของการศึกษาก็ไม่แพ้กันนะจะมีการแลกเปลี่ยนเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
วัฒนธรรมต่างๆมีการสร้างรากฐานที่เข้มแข็งให้แก่ประชาชนไทยจีนนะคะก็ต้องถือว่าเป็นพี่น้องกันนั่นเองค่ะ
ไทยจีนไม่ใช่อื่นไกล
ค่ะ
เราพี่น้องกันนี่คือหลายคนก็คุ้นชินกับคำนี้นะครับนอกเหนือจากภารกิจที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะฮะเข้าพบกับท่านสีจิ้นผิงแล้วนะครับอีกหนึ่งภารกิจสำคัญไปกันต่อครับท่านก็ได้มีการเข้าพบหารือกับประธานสภาจีนนะครับย้ำถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น
ค่ะ
ระหว่างไทยกับจีน พร้อมสนับสนุนนะฮะความร่วมมือทุกระดับแลกเปลี่ยนทางด้านนิติบัญญัติระหว่างกัน โดยเรื่องนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรได้มีการเข้าพบหารือกับนายเจ้าเล่อจี้ประธานสภาประชาชนแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งแสดงความยินดีที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเยือนจีนในช่วงเวลาสำคัญครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน พร้อมย้ำครับว่าไทยจีนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนที่มีอนาคตร่วมกัน มีมิตรภาพที่ลึกซึ้ง สมกับคำกล่าวที่ว่าไทยจีนมิใช่อื่นไกลเราพี่น้องกันนั่นเองครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนนี้นะคะก็คือแยกกันไม่ออกนะพี่บอลว่าใครเป็นคนไทยใครเป็นคนจีนนะคะเพราะว่าฉะนั้น
อืม ครับ อืม คล้ายกัน
ต้องบอกเลยว่าคล้ายกันแล้วก็เป็นพี่น้องกันนั่นเองนอกจากนี้ค่ะทางด้านของประธานสภาประชาชนนะคะของจีนเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยด้วยแล้วก็พูดนะคะว่าจีนเนี่ยจะเดินหน้าส่งเสริมการพัฒนาสินค้าและบริการที่มีคุณภาพสูงค่ะก็จะเป็นสร้างโอกาสให้กับประเทศไทยด้วยแล้วก็พร้อมนะในการสนับสนุนบริษัทที่มีเทคโนโลยีสูงเข้ามาลงทุนในประเทศไทยให้มากขึ้นค่ะส่งเสริมความร่วมมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติค่ะการแลกเปลี่ยนด้านนิติบัญญัติต่างๆการกระชับความร่วมมือเพื่อสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันนั่นเอง
อืม และก็ทั้งนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรขอบคุณประธานสภาประชาชนแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาชนจีนที่ให้การสนับสนุนของประเทศไทยมาโดยตลอด และก็พร้อมยินดีต้อนรับการมาเยือนของประธานสภาประชาชนแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาชนจีนในปีนี้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการเยือนครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปี และก็จะมีส่วนช่วยเพิ่มพูนความเชื่อใจระหว่างกัน หลังจากนั้นครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีร่วมพิธีวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์วีรชนจตุรัสเทียนอันเหมินกรุงปักกิ่งโดยมีนายทหารเกียรติยศฝ่ายจีนเป็นผู้เชิญพวงมาลาไปยังจุดวางพวงมาลาครับ
ใช่ค่ะและนอกจากนี้นะคะทางด้านของนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังไปเดินทางไปพูดคุยกับบริษัทชั้นนำนะซึ่งเราก็รู้จักกันดีอย่างเช่นไฮเซนกรุ๊ปเนี่ยก็จะมีการหนุนเรื่องของการขยายการลงทุนด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าคุณภาพของไฮเซนเนี่ยมันก็มีคุณภาพสูงมากๆเพราะฉะนั้นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามาลงทุนในไทยมากยิ่งขึ้นค่ะรวมถึงไปที่เสี่ยวมี่ด้วยนะคะก็เสี่ยวมี่เองเนี่ยก็สนใจมาลงทุนอย่างประเทศไทยค่ะก็พร้อมที่จะขยายการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้านะคะก็จะมีมาตรการต่างๆที่จะเข้ามาลงทุนแล้วก็ขยายโอกาสในบ้านเราเพิ่มมากขึ้นค่ะที่สำคัญก็มีไปหารือกับหอการค้าไทยจีนด้วยเป็นการเดินหน้าอำนวยความสะดวกด้านการค้าและก็การลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าเกษตรการเจรจาการลงทุนการดูแลมาตรฐานสินค้าต่างๆคือพี่บอลค่ะต้องบอกว่าพอ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
มันมีโอกาสเรื่องของการครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีนก็จะเป็นการยกระดับที่มันมากแน่นแฟ้นขึ้นไปอีกอืม
อืม มากยิ่งขึ้นนะครับคือสนิทกันแล้วล่ะสนิทกันมากขึ้นความสัมพันธ์ที่ดีมาโดยตลอด
อืม
ห้าสิบ ปีก็ยิ่งแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกหนึ่งภารกิจสำคัญของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรคือการหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีของสาธารณรัฐประชาชนจีนนายหลี่เฉียงนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสำคัญครับก็คือการประสานงานความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดขับเคลื่อนความสัมพันธ์ในอนาคตโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางมองไปข้างหน้าให้ประชาชนมีกินมีใช้มีความปลอดภัยและมีความพร้อมรับกับอนาคตนะฮะโดยล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรก็เข้าร่วมพิธีต้อนรับตรวจแถวจากนั้นครับก็มีการเข้าพบหารือกับนายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับโดยหลักใหญ่ใจความในการหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยก็เน้นในเรื่องของการขับเคลื่อนความร่วมมือโครงการสำคัญสำคัญต่างๆให้บรรลุเป้าหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับไม่ว่าจะเป็นการอนุมัติโครงการรถไฟไทยจีนระยะที่สองซึ่งเชื่อมต่อครับกับสปป.ลาวแล้วก็ไปสู่ประเทศจีนและก็อีกหนึ่งโครงการซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้หลายๆคนชอบ
ค่ะ
เด็กๆน่าจะชอบการรับแพนด้ายักษ์คู่ใหม่จากจีนในฐานะทูตสันถวไมตรีด้วยครับ
อืม โอ้ทีนี้เราก็จะได้เห็น
น้องแพนด้า
น้องแพนด้าเนาะอาจจะมาตีตื้นกับหมูเด้งก็ว่าได้เมื่อก่อนจะเป็นช่วงๆกับหลินหุ้ยแล้วเราก็ดู
อืม อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะพี่บอล
ชอบกิจกรรม่ชอบลักษณะนิสัยเขาความน่ารักความซุกซน
ใช ค่ะ
นะฮะนี่ก็จะมีการรับ
เดี๋ยวเราจะมารอดูกันอืมคู่ใหม่
คู่ใหม่นะครับแล้วก็ยังมีด้วยความร่วมมือเรื่องของประชาชนมีกินมีใช้อันนี้ชอบมาก
ค่ะ
จับยังไงก็เจอแต่เงินจับยังไงก็มีแต่ทองว่าอย่างนั้นชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยจะดีขึ้นทั้งสองฝ่ายทั้งไทยแล้วก็จีนด้วย
อืม ใช่ค่ะก็เป็นความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายด้านเศรษฐกิจด้านอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆมากมาย
อืม ครับ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องของด้านการค้านะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เห็นควรว่า
อืม
ในเรื่องของประโยชน์จาก เอฟ ที เอต่างๆเรื่องของ
ครับ
อาร์ เซป เรื่องของอาเซียนไชน่า เอฟ ที เอ เนี่ยตอนนี้อยู่ในระหว่างการเจรจาความตกลงนะคะให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นแล้วก็หวังว่าในปีนี้จะมีการลงนามได้สำเร็จแล้วก็ช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันด้วยแล้วก็จะเป็น เอ็ม โอ ยู หลายๆฉบับเลยที่มันจะเปิดโอกาสให้คนไทยมากยิ่งขึ้นเปิดโอกาสให้ประชาชนในเรื่องของความสะดวกด้านการค้าด้านธุรกิจต่างๆมากมายถือว่ามีความเอ่อเป็นเรื่องของการขยายโอกาสให้ประชาชนยกระดับได้มากยิ่งขึ้นอีกหนึ่งเรื่องพี่บอลเรื่องของความปลอดภัยอืม
อืม ครับ อืม ครับ เรื่องนี้สำคัญก็ต้องบอกว่าหลายคนก็ติดตามอยู่เรื่องราวของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
มิจฉาชีพอาชญากรรมออนไลน์ซิมผีบัญชีม้าเรื่องนี้ก็ได้มีการพูดคุยระหว่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการด้วยนะครับโดยความร่วมมือด้านความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลยังคงเดินหน้าแล้วก็จัดการกับปัญหานี้อยู่โดยไทยครับก็มีความพร้อมที่จะร่วมมือเรื่องนี้กับประเทศจีนและประเทศเพื่อนบ้านในระดับทวิภาคีภายใต้กรอบความร่วมมือแม่น้ำโขงล้านช้างนะฮะในการปราบอาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติอย่างจริงจัง
อืม
แล้วก็มีการขอความร่วมมือจากจีนในการสกัดกั้น รวมถึงการเตือนภัยเหยื่อตั้งแต่ต้นทางกลางทางรวมถึงปลายทางด้วย แล้วก็รวมถึงให้ความเข้าใจให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในการรับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือต้องมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกันทั้งสองประเทศนะ
ครับ
ก็จะได้เกิดผลที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ครับ
ก็เป็นความร่วมมือให้ประชาชนเนี่ยมีความพร้อมรับกับอนาคตนั่นเอง ซึ่งไทยจีนก็คือเห็นตรงกันเลยนะคะว่า
ครับ
ประชาชนเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศมากๆ เพราะฉะนั้นจะมีการส่งเสริมความร่วมมือในการพัฒนาทรัพยากร อย่างเช่นก็คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์กับประเทศจีนนั่นเองค่ะ
ครับนี่คือภารกิจนะฮะที่ Better Future นะครับนำมาฝากคุณผู้ชมกัน ยังมีอีกหลายภารกิจครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรพร้อมคณะเดินทางไปเยือนประเทศจีนนะฮะแล้วก็นำเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีเป็นการเพิ่มเติมความสัมพันธ์ที่ดีที่มีมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี รวมถึงเรื่องของการค้าเรื่องของการลงทุนระหว่างประเทศต่างๆด้วยนะครับหลังจากนี้ฮะก็จะมีความคืบหน้ามารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องอีกเช่นเดียวกันกับภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร